เปิดการมองเห็นกดหัวจงหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดกดหน่อยครู่นี้ได้คุยกับทนายตุ๋ยนะครับทนายตุ๋ยก็เป็นทนายความของคุณหนุ่มกรรชัยรับมอบอำนาจไปแจ้งความที่กองปราบ นะครับว่ากรณีมีนะครับดาราดัง นะครับคุณฟิล์มนะครับแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิง นะครับกอไก่นะครับร่วมกัน ไปแอบอ้างชื่อ ของคุณหนุ่มกรรชัยว่ามีการพูดคุยกันแล้วว่าจะถ้าจะมาออกรายการโหนกระแสก็จะนะต้องเสียเงินยี่สิบล้านอะไรต่างๆนะครับซึ่งคุณฟิล์มก็เตรียมแถลงข่าวว่าเป็นลักษณะ คลิปตัดต่อ โดยอ้างว่าเป็นคลิปตัดต่อนะครับซึ่งการว่าเป็นคลิปตัดต่อเนี่ยมันพิสูจน์ง่ายครับคือผมเคยดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องคลิปมาก่อนสมัย คุณเต้มงคลกิจนะครับนะคุณเต้มงคลกิจเคยข่มขู่ผมจำได้ไหมแล้วก็ส่งคลิปไปออกไทยรัฐ นะกองพิสูจน์หลักฐานก็สามารถพิสูจน์ได้ไม่ยากว่ามีการตัดต่อหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องคลิปตัดต่อเนี่ยผมว่าดูแล้วมันไม่ยุ่งยากนะครับคดีนี้นะครับมันก็มาจากวาทะเด็ดของเขาเรียกอะไรบอสพอเคยบอกว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ก็คือแฉทีละคนทีละคนใครที่ไปตบทรัพย์ไปเรียกเงินเรียกทองอะไรต่อะไรต่างๆกอไก่ใครต่อใครหลายๆคนนะครับที่แม้กระทั่งทนายดังก็ถูกกล่าวหาว่าเรียกเงินเรียกทองเนี่ย นะครับทางบอสพอเนี่ยแกก็บอกจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แกคุยกับใครแกบันทึกเสียงหมดเลยโอ้โหเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะ ในยุคนี้นะครับถ้าจะคุยกับใครเนี่ยอย่าคุยเรื่องผิดกฎหมายอย่าคุยเรื่องผิดศีลธรรมอย่าคุยเรื่องตบทรัพย์เรียกตังค์ นะครับเป็นชู้กับเมียชาวบ้านอะไรต่างๆต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นคดีของคุณฟิล์มเนี่ยแล้วก็นางสาวอีกคนหนึ่งนะผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับก็มีการพูดคุยว่าจะมาออกรายการโหนกระแสยี่สิบล้านเนี่ยนะครับนะก็ทำให้คุณหนุ่มกรรชัยนี่ลมออกหูเลยส่งทนายตุ๋ยไปแจ้งความที่กองปราบเรียบร้อยแล้วนะส่วนคดีนี้จะมีความผิดฐานอะไรนั้นก็ต้องว่ากันไป นะครับถ้าเราไปเรียกเงินเรียกทองเนี่ย นะจากบอสของดิไอคอนเนี่ยผมก็ทราบว่าบอสคนนี้คือใครนะไปเรียกเงินเขาว่าจะออกรายการโหนกระแสต้องไปจ่ายยี่สิบล้านสมมุติว่ามันไม่เป็นความจริง บอสของอ่าดิไอคอนที่โดนเรียกเงินเนี่ยก็จะเป็นผู้เสียหายในคดีฉ้อโกงก็ต้องมอบหมายให้ทนายอ๋องเนี่ยมาแจ้งความดำเนินคดีเขาเรียกว่าข้อหาพยายามฉ้อโกง นะคือไปหลอกลวงเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้ตังค์นะเขาเรียกว่าพยายามฉ้อโกงรับโทษสองในสามฉ้อโกงเนี่ยจำคุกสามปีรับโทษในสามก็คือสองปี นะนะครับข้อหานี้ก็สามารถแจ้งความได้ต้องแจ้งความภายในสามเดือนนับแต่รู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบหกเพราะฉะนั้นสมมุติว่าข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้นะครับ พี่เดก็จะให้ความรู้ทางกฎหมายก็สามารถไปแจ้งความได้เลยแจ้งความว่าพยายามฉ้อโกงถามว่าคุณหนุ่มกรรชัยได้รับความเสียหายไหมได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียง ดำเนินคดีได้ทั้งทางแพ่งและทางอาญาเรียกได้ทั้งสองอย่างเลยคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยสามารถเรียกได้ทั้งทางแพ่งและทางอาญาทางแพ่งก็เรียกค่าเสียหายครับ นะเขาเรียกว่ากล่าวไขข่าวแพร่หลายซึ่งข้อความอันฝ่าฝืนต่อความจริงคือเท็จ ต่อบุคคลที่สามโดยประการที่น่าจะทำให้คุณหนุ่มกรรชัยเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศ นะ ทางทำมาหาได้ก็สามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายได้เยอะเลยอาจจะฟ้องยี่สิบล้านก็ได้นะอันนี้เป็นการฟ้องทางแพ่งเขาเรียกว่าในความผิดฐานละเมิด นะกล่าวขายข่าวแพร่หลายด้วยข้อความอันฝ่าฝืนต่อความจริงเพราะคุณหนุ่มไม่เคยเรียกตังค์ยี่สิบล้าน นะครับนะผมเคยแนะนำเคสไปให้คุณหนุ่มออกรายการหลายก็ไม่เคยเรียกตังค์นะครับเพราะคุณหนุ่มไม่เป็นพิธีกร นะครับไม่ใช่รับจ้างรับจ้างแฉรับจ้างอวยไม่ใช่บางรายการก็เก็บครั้งละหกแสนแต่หนุ่มกรรชัยไม่เคยเก็บนะ บางรายการเนี่ยผู้บริหารดิไอคอนไปออกเนี่ยเก็บหกแสนหกแสนต่อเทป นะครับรับจ้างอวย นะครับรับจ้างอวยมีเยอะรายการโทรทัศน์ดังๆเนี่ยเทปละหกแสน นะครับแต่หนุ่มกรรชัยไม่เคยเก็บนะผมยืนยันได้เลยในฐานะที่รู้จักกับหนุ่มกรรชัยมานานเนี่ยผมขอยืนยันเลยว่าหนุ่มกรรชัยไม่เคยเรียกเงิน นะครับเพราะเขาได้ค่าโฆษณาสปอนเซอร์อะไรอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมาทำหากินในเรื่องที่สกปรก นะบนความทุกข์ยากของประชาชนเพราะฉะนั้นบอสของดิไอคอนก็สามารถแจ้งความดำเนินนะครับกับบุคคลที่ ไปหลอกลวงว่าคุยกับหนุ่มกรรชัยเรียบร้อยแล้วออกรายการโหนกระแสยี่สิบล้านเนี่ยสมมุติเป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องสมมุตินะ ก็มีสิทธิ์ในการแจ้งข้อกล่าวหาได้พยายามฉ้อโกง นะครับนะความผิดฐานฉ้อโกงก็ผู้ใดแสดงข้อความเท็จปกปิดความจริง นะอันควรบอกให้แจ้งผลจากการหลอกลวงได้ทรัพย์สินไปเรียกว่าความผิดฐานฉ้อโกงนะครับนะนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจนะส่วนผู้หญิงอีกคนไปร่วมกันด้วยก็เป็นตัวการร่วมกันพยายามฉ้อโกงส่วนคุณหนุ่มกรรชัยก็อาจจะแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาททางอาญาก็ได้เพราะเป็นการใส่ความยืนยันข้อเท็จจริงในทางร้ายว่าจะออกรายการโหนกระแสต้องเสียเงินเท่านั้นนี้ทำให้ภาพลักษณ์คุณหนุ่มเสียหายนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของคดีหมิ่นประมาทแล้วก็อาญาอย่างอื่นก็น่าจะเป็นเรื่องอะไร ดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องหมิ่นประมาทหรืออาจจะเป็นพรบคอมพิวเตอร์ไหมนำเข้าข้อมูลเท็จโดยทุจริตโดยหลอกลวง โดยประการที่น่าจะทำให้ บุคคลอื่นได้รับความเสียหายหรือไม่ก็แล้วแต่กองปราบเขาจะแจ้งข้อหาอะไรแต่ข้อหาแรกก็น่าจะเป็นเรื่องการหมิ่นประมาท นะมาตราสามสองหกนะครับก็ว่ากันไปนะครับทุกวันนี้เรื่องการตบทรัพย์เยอะ นะตบทรัพย์ตบอะไรต่างๆมันเยอะนะทำไมนิยมเนี่ยเพราะอะไรมันรายได้ดีหรือไงก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะสมัยนี้เนี่ยตบทรัพย์เยอะ นะรับจ้างออกสื่อรับจ้างนะแถลงข่าวรับจ้างไปยืนอยู่หน้ากองปราบจนเดี๋ยวนี้กองปราบถึงขนาดประกาศห้ามทนายห้ามนักร้องห้ามอินฟลูเอนเซอร์ห้ามคนดังนะครับพาคนมาแถลงข่าวที่กองปราบเพราะอะไรไปเรียกเงินเรียกทองเขาท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็เลยประกาศว่าห้ามคนดังใครใครแล้วแต่เนี่ยไปรับจ้างคนมาแล้วก็เอามาเอามาแถลงข่าวหน้ากองปราบห้ามแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปนะครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าใครอยากจะแจ้งความก็ไปแจ้งเองเลยครับไม่ต้องผ่านนายหน้า ไม่ต้องผ่านคนกลางนะครับเพราะทุกวันนี้ธุรกิจรับจ้างแถลงข่าวนะรับจ้างเป็นข่าวรับจ้างออกทีวีรับจ้างอวย นะรับจ้างยื่นคำร้องต่างๆนี่รายได้ดี นะครับร่ำรวยกันเป็นแถวนะครับบางคนก็ครั้งละสามแสนสองแสนสามแสนแต่พี่เดย์ไม่เคยทำนะ ไม่เคยทำเรื่องอะไรที่สกปรกพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้น นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนเดี๋ยวนี้นะครับอ่ะทนายก็มีปัญหาไปหลอกลวงลูกความนะถูกกล่าวหาหลอกลวงลูกความนะครับนะเราจะปฏิบัติต่อเขาเช่นไปเรียกเขาว่าเป็นโจรหรืออะไรต่างๆไม่ได้ นะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าแล้วก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับอย่าทำตัวเป็นศาลเตี้ยตัดสินคนนั้นคนนี้ว่าผิด นะครับนะนะครับอันนี้ก็นะครับถ้าสื่อมวลชนนั้นมีจรรยาบรรณเนี่ยจะไม่ตัดสินพิพากษาว่าเขาเป็นโจรอะไรต่างๆอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ค่ะนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ อ่ะ คดีดิไอคอนเสร็จพวกดาราพิธีกรเข้าคุกต่อมาก็เป็นเรื่องใคร นะทนายดัง นะก็ไม่อยากไปเอ่ยชื่อทนายดังมากตอนนี้มีคนเดียวก็ต้องติดคุก นะครับเพราะอะไรครับถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกง แล้วไม่ฉ้อโกงธรรมดาฉ้อโกงเป็นปกติธุระ วันก่อนผมดูสถานีโทรทัศน์เนชั่นเขาได้ไปสัมภาษณ์ แหล่งข่าวจากอัยการสูงสุดเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าคำว่าฉ้อโกงเป็นปกติธุระ หมายถึงการหลอกลวงที่อาศัยความไว้วางใจ นะครับอาศัยความไว้วางใจนะฮะ นะครับอย่างเช่นทนายความเป็นอาชีพที่ประชาชนไว้วางใจ นะครับแล้วก็ไปทุจริตไปหลอกลวงอาศัยโอกาสที่ได้รับความไว้วางใจอาศัยวิชาชีพนะครับนะนะนะครับกระทำการผิดมรรยาททนายความไปหลอกลวงผู้เสียหายนะครับเขาจึงเรียกว่า นะครับฉ้อโกงเป็นปกติธุระ นะครับเราไปดูมาตราเท่าไหร่นะ เออนะครับเออนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ เขาไปเทียบเคียงมาตราสามห้า สามห้าสี่นะฮะเนี่ยเป็นการกระทำความผิดที่เกี่ยวกับเรื่อง เป็นอาชีพที่ นะประชาชนไว้วางใจนะครับเนี่ยเอาไปเทียบเคียงกับมาตราสามร้อยห้าสิบสี่ ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับว่าที่ทนายคนดังเนี่ย นะครับถูกกล่าวหาเนี่ยเพราะว่าอาศัยความเป็นทนาย นะครับซึ่งทนายความเนี่ยลูกความไว้วางใจเขาคงไปเทียบเคียงกับมาตราสามร้อยห้าสิบสี่เป็นเรียกอะไรเป็นอาชีพ ที่เป็นที่ไว้วางใจของประชาชนนะครับอันนี้สำนักงานอัยการสูงสุดมันผมดูข่าวจากเนชั่นเขาก็ได้ความรู้ดีนะ เพราะฉะนั้น นะทนายความที่ไปโกงลูกความเนี่ยโดนข้อหานี้ก็ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพทนายความว่า ถ้าลูกความไว้วางใจเราแล้วเนี่ยเราไปทุจริตคดโกงเนี่ยเราจะโดนข้อหานี้ <laughs> ถือเป็นข้อหาแรกนะฮะ นะครับนะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับในการแจ้งข้อหานี้ก็ต้องขอบคุณทาง สอบสวนกลางในการแจ้งข้อหาที่ คลาสสิกมาก ทนายดังนี่โดนเป็นคดีแรกเลยนะครับ นะทำผิดจริงก็ติดคุกหัวโตก็แค่นั้น ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับผมไม่เคยเข้าข้างทนายที่เป็นโจรหรือว่าทนายทำผิดกฎหมายนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาคือการให้ความรู้ให้ข้อมูลแค่นั้นเองจุกรูจุกรูนะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ทางอัยการสูงสุดตีความแบบนี้ดีนะ นะเหตุที่แจ้งข้อหาทนายดังเพราะ อาศัยความไว้วางใจอาชีพทนายเป็นอาชีพที่ประชาชนไว้วางใจ นะครับแล้วไปทรยศต่อความไว้วางใจ ไปหลอกเงินหลอกทองเขาจำนวนมาก เจ็ดสิบเอ็ดล้านอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ดูจากข่าวนะก็ถือว่าเป็นการแจ้งข้อหาแบบน่าสนใจต่อไปทนายความไปโกงลูกความเนี่ยจะโดนข้อหาทุจริตต่อความไว้วางใจเนี่ยนะนะครับแหมคำนี้มันคลาสสิกนะ ทุกคนก็ต้องติดคุกติดตารางนะครับเพราะการกระทำของตัวเองไม่มีใครช่วยได้ครับ นะเก่งมาจากไหนใหญ่มาจากไหนก็ไม่มีใครช่วยได้นี่ผมหมายถึงทุกคดีนะถ้าสมมุติว่าทำผิด การพิสูจน์ความผิดในชั้นศาลเนี่ยพิสูจน์จากพยานหลักฐานในสำนวน